นิวยอร์กไทม์พาดหัวศาลไทยสั่งปลดนายกรัฐมนตรีขณะที่กลุ่มคนรุ่นเก่ากลับมามีอำนาจอีกครั้งโดยระบุว่านายกเศรษฐาทวีสินถือเป็นบุคคลสำคัญในการต่อสู้แย่งชิงอำนาจเบื้องหลังเขาถูกปลดออกจากตำแหน่งในข้อหาจริยธรรมนิวยอร์กไทม์ระบุว่าคำตัดสินของศาลอาจทำให้คนไทยจำนวนมากผิดหวังมากขึ้นเนื่องจากพวกเขามองว่าคดีนี้เป็นหลักฐานล่าสุดของการแทรกแซงโดยสถาบันที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งซึ่งกำลังทำลายเจตจำนงของประชาชนหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วศาลเดียวกันนี้ยังสั่งยุบพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคก้าวหน้าที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วแต่ถูกขัดขวางไม่ให้จัดตั้งรัฐบาลความวุ่นวายทางการเมืองที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้รัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของประเทศได้เช่นการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศที่กำลังย่ำแย่และต้องพึ่งพาแต่การท่องเที่ยวแต่กระนั้นการปลดตำแหน่งครั้งนี้ไม่น่าจะจุดชนวนให้เกิดการประท้วงที่โกรธแค้นได้เพราะว่านายกเศรษฐามหาเศรษฐีวัย หกสิบสอง จะมีบุคลิกอ่อนโยนแต่เขาไม่ใช่ผู้นำที่ได้รับความนิยมมากนักนิวยอร์กไทม์ระบุว่านายเศรษฐาได้รับการแต่งตั้งเพียงเพราะวุฒิสภาที่สนับสนุนโดยทหารขัดขวางไม่ให้นายพิธาริมเจริญรัตน์ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในช่วงดำรงตำแหน่งสั้นๆนายเศรษฐาถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเดินทางไปต่างประเทศบ่อยแต่กลับไม่ได้ผลสำเร็จเท่าที่ควร
ฉากทัศน์ทางการเมืองต่อไปหลังจากนี้ทนายนกเขามองว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแค่ตัวผู้นำหรือว่านายกรัฐมนตรีเท่านั้นแล้วก็เศรษฐกิจน่ากังวลมากกว่าเดิมแล้วก็คุณทักษิณเนี่ยจะใหญ่กว่าเดิมนะคะคุณจตุพรค่ะหลับไม่ลง <laughs> ทำไมมันถึงหลับไม่ลงก็คุณเศรษฐาไปแล้ว
เพราะ
ทุกคนก็หวังว่าเอ๊ะมันจะดีขึ้นหรือเปล่ามีอะไรพลิกหรือเปล่าหรือจะมีม้ามืดมาแทนคุณอุ๊งอิ๊งหรือเปล่าหรือจะได้นายกหญิงคนที่สองและอายุน้อยที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทย
คือวันนี้ตะเวนทั้งวัน
อืม
นะครับทั้งออกรายการสัมภาษณ์เป็นสิบสิบ
อืม
จนกระทั่งว่าเรามาจัดรายการกันตอนดึก
ค่ะ
ก็นึกถึงรายการสมัยก่อนชื่อรายการหลับไม่ลง
เออ
<laughs> พี่น้องก็มาตามฟังทุกแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับที่เปิดตามดูก็เป็นจำนวนมากนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับมากกว่าในเวลาปกติกันเสียด้วยซ้ำคือสถานการณ์ของบ้านเมืองมันเอาแน่ไม่ได้
อืม
เมื่อคืนนั้นเนี่ยนะคืนวานก็เหมือนลวงโลก
อืม
นะครับเรียกเข้าบ้านจันทร์สองล่า
อืม
อืม
แล้วก็คือคือแต่งตัวเพื่อให้ไม่เกิดผลนะ
ค่ะ
ใช่
แล้วก็หยิบชื่อชัยเกษมมาให้คนกระทืบเล่น
อืม
จนกระทั่งชัยเกษมสลบเมือดตื่นเช้ามาก็เป็นคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
ที่สสเลือกแล้วก็ส่งรายชื่อให้กรรมการบริหารพรรค
ค่ะ
คือถ้าคนไม่รู้จักเนี่ย ก็จะเข้าใจว่านี่มันเป็นระบบพรรคนะ
อืม
นี่มันคือประชาธิปไตย แต่คนที่รู้จักก็รู้ว่าถ้าเจ้าของพรรคเขายืนยันจะเอาคุณชัยเกษมเนี่ย
อืม
ไม่มีสสหน้าไหนที่จะกล้าแหวก กรรมการพรรคก็แล้วใหญ่ เพียงแต่ว่าภาพอุจาดเมื่อวานนี้ที่เรียกเข้าบ้านจันทร์สองล่าเนี่ย
ค่ะ
ว่าบัดนี้ประเทศนี้ปกครองด้วยด้วยใคร
อืม
รูปแบบไหน ทำได้ เพราะว่าเป็นบุคคลภายนอกในครอบงำพรรคเดียวก็เหนื่อยแล้ว
อืม
ในครอบงำพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค
อืม
และก็หยิบชื่อคุณชัยเกษมขึ้นมาก่อนที่กรรมการบริหารพรรคจะประชุมเนี่ย
อืมคุณวิษณุบอกไม่ไม่ได้ครอบงำเป็นแค่การซาวเสียง
เออไอ้นั่นน่ะหนักเข้าไปใหญ่ไอ้นั่นก็
ยังยังยังมีหน้าพูดอีกเหรอ
นั่นคำว่าสาวเสียงสารภาพเลยนะ
ฮะ เออ
คือคุณวิษณุก็พยายามจะช่วยอยู่นะ
ค่ะ
นะครับคือหมายความ
แต่พอใช้คำว่าซาวเสียงนี่จบเลย
จบเลยพยายามจะช่วย
เออ
ค่ะ
ด้วยความหวังดีเจตนาดี แต่ผมว่าบ้านเมืองเนี่ยนะครับ คือทัศนะบางอย่างที่เกมเดิมที่วางไว้เนี่ย ซึ่งผมเองก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปว่า
อืม
อุ๊งอิ๊งก็คือไพ่ใบสุดท้าย นะครับที่เขามีความเชื่ออย่างนั้น
ค่ะ
ว่าจะต้องลากเข้าสู่การเป็นนายกให้ได้ ในการเป็นนายกรอบแรกเนี่ยแทนที่จะเป็นคุณเศรษฐาก็เป็นคุณอุ๊งอิ๊งมาตั้งแต่แรกเนี่ย แต่ดูเสมือนว่าจะรู้ตัว
อืม
แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเดินเข้าเหลี่ยมนี้จนได้ เพียงแต่ว่า มันจะเป็นความจริงหรือเปล่าล่ะ แต่ต้องยอมรับว่ากระแสเสียงของประชาชนเนี่ย นะครับมันอื้ออึงมากเมื่อคืนนี้ถ้าเสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งก่อนนะ
ค่ะ
จะเละ
เละ
อ่าเล็กกว่า
จะเละแล้ว
เละ
นี้
ผลก็จะออกมาเป็นคุณชัยเกษม
เละ อืม
แต่นี่หยิบคุณชัยเกษมให้ถูกกระทืบทุกเรื่องราวก็หลั่งไหล
อืม เป็นเป้าล่ออย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นเป้าล่อทีนี้พอเกิดกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแต่ละเรื่องก็จะมีมากตามลำดับ
อืม
คือต้องยอมรับความเป็นจริงว่า กติกาณปัจจุบันมันย้อนถอยเข้าไปเนี่ย
อืม
เหมือนกรณีช่อเนี่ยนะครับวันที่จบปริญญานะ
ค่ะ
อืม
ของคุณอุ๊งอิ๊งแต่ละเรื่องนี้เริ่มเข้ามาตามลำดับ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะสปีดที่เธอพูด ในขณะก่อนหาเสียงเลือกตั้งไอ้ก่อนเลือกตั้งหลังเลือกตั้ง แต่ว่ามันมีอีกหลากหลายเรื่องราว
อืม
นะครับที่จะพรั่งพรูกันออกมา ผมไม่รู้ว่านะครับ การเดินเข้าสู่สถานการณ์อันนี้อย่าหาคำพูดว่าดิวเลยมันไม่เหลือสภาพแล้ว
อืม
หมดสภาพแต่รู้ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งรอบใหม่
อืม
และรวดเร็วด้วยนะ
อืม
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับถ้าเป็นคุณชัยเกษมเนี่ยสังขารจะไม่ใครคือจะไม่ไปหาเรื่องหรือหรือว่าเรื่องจะมาหากับใคร
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยปฏิกิริยาฉับพลัน
อืม
แล้วก็รวดเร็วมาก แล้วท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ พ่อก็จะต้องออกมาช่วยที่เรียกแขกมาคู่ขนานเลย
เออใช่ใช่ใช่
อืม
ผมว่าความรวดเร็วเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้น อย่างคาดไม่ถึง
ค่ะ
หลายคนอาจจะคิดว่านะครับการช่วยอดีตนายกยิ่งลักษณ์กลับบ้านจะง่ายขึ้นนะแต่ว่าผมมองจะยากมากยิ่งขึ้น
ยังไงคะ
เพราะนี่นะครับถ้าถ้าเอาถ้ากลับมาติดคุกก็ไม่ยากหรอก
ค่ะ
แต่ถ้ากลับมาเนี่ยครับใช้สูตรเดียวกับทักษิณโมเดลเนี่ย และภายใต้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกเนี่ยซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานเนี่ยนายกยิ่งลักษณ์มีศักดิ์เป็นอาเนี่ย
อืม
ผมว่าสังคมมันจะกลายเป็นอีกเรื่อง ความเป็นจริงนี่เป็นจุดเริ่มต้น นะครับของการไปสู่การล้มกระดานยกใหม่นะ
อืม
ใช่
หนีกันไม่ออกหรอก
ค่ะ
นะครับเพียงว่าใครจะดีใจอะไรก็ตามแต่คนที่เขารู้การเมืองเนี่ย เขารู้ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าดีใจอะไรเลย ไม่ได้คิดว่าจะเหนืออะไรเลย นะครับคุณเศรษฐาทวีสินความจริงก็น่าเห็นใจมากที่สุดที่ถ่ายรูปคู่กับหมาวันนี้นะไอ้นั่นน่ะสัจธรรมมากที่สุด ว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็ อย่างน้อยที่สุดก็ยังมีไอ้สี่ขาตัวนี้ที่ยังไม่หลอก
ยังเหลือหมา
นะครับเพราะว่าน่าเห็นใจที่สุด
ค่ะ
เพราะนี่นะครับไอ้สาเหตุวันนี้ไม่มีใครเชื่อว่าเศรษฐาเป็นคนตัดสินใจเอง
นี่เขาเรียกว่าด่าด้วยภาพ
ด่าด้วยภาพ
แต่ถุงเท้ายังแดงอยู่นะ
เออ ก็ไม่เออ
ให้ก็อย่างน้อยก็มีความสุข
เออ
แต่ว่าเนี่ยนะครับหลังจากวันพรุ่งนี้ไปเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า คือในในประเทศไทยเนี่ยผมเคยเจอตอนกรณีคุณสมัครวันนี้ก็เล่าให้ฟังหลายรายการเนี่ย เราก็เป็นคนใกล้ชิดคุณสมัครก็ไม่มีใครบอกเราหรอก เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หลังจากคุณสมัครพ้นแล้วก็รัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็กลับเข้ามาที่จะโหวตเลือกนายกต่อได้นะ แต่ปรากฏว่าพอได้เวลาที่นัดหมาย คนของเจ้าของพรรคเนี่ยไปดักที่หน้าประตู ไม่ให้สมาชิกพรรคพลังประชาชนเข้าห้องประชุม พรรคประชาธิปัตย์เข้าองค์ประชุมก็ไม่ถึงครึ่งคุณสุเทพก็เสนอคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกแต่ประธานสภาก็นับองค์ประชุมแล้วไม่ครบ เพื่อจะบอกว่า อะไรก็เกิดขึ้นมาได้วันนั้นบอกสมัครสุนทรเวชตรงๆว่าจะไม่เสนอเขาเป็นครั้งที่สองเนี่ย เขาก็ไม่ได้ต้องไม่เสียหน้าเสียตาแต่ว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของความอำมหิต
อืม
วงเล็กๆที่พี่นกเขาว่าเนี่ยอย่าประมาทนะ
ค่ะ
วันนี้ผมก็บอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันคงจะเรียบร้อยกันไปแล้วแหละ
อืม
แต่ผมดูแววตา
ค่ะ
นะครับดูว่ากับปฏิกิริยา ในการแถลงในการจัดตั้งรัฐบาลในวันนี้เนี่ย หาความสุขบนสีหน้าไม่ได้เลยนะ
ผมว่า ผมว่าหลายคนมีลักษณะการจำกัดท่าทีนะ และมีการแสดงออกที่ที่จำกัด อยู่พอสมควรบรรยากาศเรียกว่า บรรยากาศไม่ได้สดใสอ่ะ
อืม
เออ
เพราะเนี่ยนะครับเราดูภาษากายเนี่ย
ค่ะ
มันเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามัน มันไม่สบายใจ มันเหมือนมีอะไรที่ยังปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่ เพราะในทางการเมืองนี่ทุกคนก็คิดกันได้ว่า เวลาพังเนี่ยมันพังด้วยกันนะ และมีหนำซ้ำเนี่ยอารมณ์คนทางการเมืองเนี่ยอย่าไปประมาทเนี่ยนะครับประชาชนนะ
อืม
คือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ก็ผมเชื่อว่าเนี่ยครับถ้าเป็นคุณชัยเกษมสถานการณ์ก็จะช้าหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งนี่เร็วมาก เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ การตัดสินใจรอบนี้เนี่ยนะครับภายใต้จะมีความเชื่ออย่างไรก็ตามเถอะ แต่มันต้องแลกมันต้องสูญเสียอะไรกันมากมายถัดจากนี้ แต่ว่าที่ผมห่วงใยก็คือว่า มันจะเป็นการตีไพ่สู่การล้มกระดานกันอีกรอบ
อืม
เราก็อาจจะถูกเรียกไปปรับทัศนคติกันอีกรอบและรู้สึกสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้ เพียงแต่ว่า
หลังร้อน
หลังร้อนๆเพราะว่า ในทางการเมืองมันมันไม่สมเหตุสมผลเลย
ๆอืม
และบรรดาพรรคการเมืองเขาก็ต้องรู้นี่ ในประวัติเนี่ยนะครับกรณีเรื่อง ชาติไทยกับพรรคมัชฌิมาเนี่ย
อืม
นะครับที่ต้องไปตายพร้อมกับพรรคพลังประชาชนนะ วันนี้ก็เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ต่างก็ต้องรู้นะครับในแต่ละเรื่องราว กว่าจะเดินมาถึงจุดนี้ ไอ้ที่เตรียมการเตรียมตัวกันมาทั้งหมดเหลวเป๋วหมดในทางปฏิบัติ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับผมไม่รู้ว่าคืนนี้เขาตัดสินใจสุดท้ายกันอย่างไรนะ
อืม
ที่แถลงเนี่ยนะครับถ้าเชื่อว่าเป็นความจริงเนี่ย เราก็คงจะสรุปได้แต่ประเทศไทยก็เห็นแล้ว
ใช่
อืม
นะครับตอนก้าวไกลเพื่อไทยและพรรคร่วมเนี่ยโอ้หวานชื่นกว่านี้เยอะนะครับร่าเริงทำท่าสารพัด แต่วันนี้เนี่ยนะครับ มัน มันมันไม่สีหน้ามันอย่างกับไปงานศพอะ
อืม
นะครับมันมันควรจะยินดีไหม
เออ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 ใช่ภาพภาพภาพมันมันมันไม่มันไม่
ดูดูไหมดูแต่ละคนไม่สบายใจ
อืม
ได้
แม้พยายามจะยิ้มก็ฝืนยิ้ม
ไม่ได้ดูราบรื่น
อ่าดูดูดูอากัปกิริยาผมไปนั่งดูในรายการที่ไปออกเนี่ยนะครับ ผมดูว่ามันมันมีความผิดปกติ
ใช่
นะครับว่า ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพรุ่งนี้นะครับผมบอกว่าเผื่อไว้หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
อาจจะมีอุบัติเหตุ
อืม
ไม่คาดฝันขึ้นมาได้แต่แต่ว่า
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันคงจะจบแล้วแหละแต่ว่า
ใช่แล้วแหละ
แต่ว่าเผื่อไว้แต่การเมือง
ค่ะ
อืม
ก็ขนาดเรายังไม่รู้ลุงหมักก็ยังไม่รู้ผมก็ไปนั่งเป็นเพื่อนกับคุณสมัคร เห็นใจแววตาเดินไปส่งที่รถว่า
อืม
เอ๊ะไปไปทำเขาได้ยังไงวะ
อืม
นะครับคือน่าเห็นใจมากกว่าคุณเศรษฐาเมื่อวานคุณเศรษฐาเมื่อวานนี้ก็น่าเห็นใจ นะครับพอถึงยังไงเนี่ยพอมันมันสงครามจบแล้วสำหรับเขาเนี่ยนะครับในสงครามที่ตัวเองไม่ได้กำหนด
อืม
นะครับแต่ว่าที่ที่เหลือในคนที่คนที่ลงมือเขาไม่รู้สึกรู้สาเลยนะ
มันถูกทิ้งนะเพราะสถานการณ์เร็วมากนะสี่สิบแปดนี่ยังไม่สี่สิบแปดชั่วโมงเลยนะ
ค่ะ
อืม
เออเหตุการณ์ไปเร็วมาก
แล้วแล้วแล้วคนที่น่าสงสารนี่คนคุณชัยเกษม
ค่ะ
เออ
นอนป่วยอยู่ดูดีๆเอาเหมือนเอาออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาให้คนกระทืบอะสลบเมื่อตื่น
เข้าโรงพยาบาลใหม่
เข้าโรงพยาบาลใหม่
ไอ้ที่บอกแข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรง อ๋ออยากแข็งแรงใช่ไหมแข็งแรงใช่ไหม คือหมายความว่า คือเนี่ยนะครับมัน ไอการเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อวานสมมติเป็นคุณชัยเกษมจริงจะมีเรื่องแต่วันแรกเลย
แต่เอาเข้าจริงเนี่ยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอันเนี้ย
ค่ะ
พฤติกรรมเมื่อวานที่เรียกเข้าไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าหรือเข้าไปกันเองอะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
เข้าข่ายครอบงำชัดเจน
อ่าไม่ไม่ได้เป็นการแค่ซาวเสียงนะคะ
ไม่มีไม่ใช่เป็นการครอบ
เนี่ยสาวสาวเสียงนี่สารภาพ
เออไอ้ซาวเสียงเนี่ยคือสารภาพถ้า
พบปะซาวเสียง
ซาวเสียงนี่เท่ากับว่าประชุมเลย
อ๋อ
อย่าลืมว่า นั่นไม่ใช่บ้านจันทร์ส่องหล้าแบบปกตินะ
ค่ะ
มันคือที่ที่แจ้งไว้เป็นที่
พำนัก
ควบคุมพำนักของนักโทษ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมีคนไปร้องครอบงำเนี่ยโดน
อืม
เออ
คือที่น่าสงสัยว่า เอ๊ะทำไมไม่ไปนัดกันที่โรงแรมหรือหน้าที่อื่นใด
ค่ะ
อืม
เห็นไหมเพราะว่า มันมีสถานที่นัดหมายเต็มหมดแต่ว่าเพื่ออะไร
อืม
เห็นไหมการแสดงสัญญานุภาพเมื่อวานนี้ ถามว่าเนี่ยนะครับในประเทศเนี่ยนะครับ ต้องการให้คนฉายภาพซึ่งความเป็นเสร็จแบบนี้
อืม
มันเป็นความที่ทายท้ามากนะ
ใช่
คือถ้าประเทศเนี่ยนะครับก็พิชิตชื่นบานในผ่านกันผ่านมาสิบห้าปีนะ
อืม
นะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเศรษฐาไปไปคบเนี่ย
อืม
นะครับคบค้าเนี่ย นี่ปัจจุบันนะเนี่ย
ใช่
อืม
นู่นสิบห้าปีมาแล้ว
อืม
สิบห้าปีมาแล้วยังไม่รอดเลย
เออ
นะครับแต่ว่าเนี่ยนะครับผมว่า หลังจากวันพรุ่งนี้ถ้าผ่านไปได้เนี่ย
ค่ะ
ได้ลุ้นกันสนุก
อืม
อืม
นะครับไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งเพราะว่า ดูวันเดียวเศรษฐาไปชัยเกษมมารุ่งเช้าชัยเกษมไปอุ้งอิงมา
อืม อืม
นะครับแล้วก็บอกว่าเอาแล้ววันพรุ่งนี้มันมันแน่แล้ว
อืม
<laughs> เห็นไหม มันอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดทางการเมืองนะครับผมก็บอกว่าแววตาวันนี้มันยังมีความประหลาดอยู่
ค่ะ อ่า
นะครับก็คิดว่าถ้ามันมีอุบัติเหตุใดๆทางการเมืองเนี่ย นะครับเราคงจะได้แลเห็นกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าวันนี้ ผมดูผู้คนประชาชนไม่มีความสุขใดๆเลยนะ
เอาแต่ก็บอกพี่น้องประชาชนว่าการประชุมกลุ่มเล็กยังไม่ยุติ
อ่า
แต่ว่าเพียง
อืม
อ๋อ
แต่ว่าเรายังไม่เห็นปัจจัยแทรกซ้อนเอางี้ดีกว่า
กลุ่มเล็กอยู่ตึกหรืออยู่ป่าคะ
<laughs> โอ้ตอนนี้วันนี้อยู่หลายจุดนะ
<laughs> อยู่หลายจุดกระจายกันไป
วันนี้อยู่หลายจุด
คือคือ
ค่ะ
เออ
สภาพมันไม่อะไรนิ่งนะ
ค่ะ
ไอ้ที่เตรียมตัวเตรียมการไม่นานนะแต่
ใช่ใช่
อืม
ว่าการลงมือเร็ว อะไรเร็วก็ตามอะผมว่าคืนนี้ก็ต้องคิด
อืม
อืม
แล้วก็มันอาจจะมีผลกันอีกอีกหลากหลายเรื่องราวนะ
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจุดสตาร์ทแบบนี้เนี่ยมันสุ่มเสี่ยงกับการลาก นะครับให้รัฐบาลต้องมีอันเป็นไป
ก็ก็ดูรัฐบาล เศรษฐาสิก็ปฏิบัติการสักสิบเอ็ดโมงมั้ง
ค่ะ
ใช่ไหมเออ
ครับ
เช้าปุ๊บเดียวก็แป๊บเดียว
อ่า
อืมคือมันเป็นจังหวะเวลา
ไปลุ้นเอาตอนโหวตใช่ไหมคะลุ้นตอนโหวต
คือตอนตอนของเศรษฐาเนี่ยก็เพียงแค่แจ้ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับหลังจากที่ลงเครื่องแล้วไปที่ศาลฎีกา
ค่ะ
อืม
ข้างในสภาก็มีการส่งซิกไป แต่มาครั้งนี้มันประเจิดประเจ้อนะครับมันสารพัด
อืม
ผมว่า ดูว่าแต่เผื่อไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า
ตามรายการชื่อหลับไม่ลงนอนหลับไม่ลง อย่างน้อยเราไม่ได้นอนเพื่อนก็ไม่ไม่ควรจะได้นอนแล้ว
<laughs> คนที่กำลังคุยกันอยู่อาจจะดูเทปดูรายการไปด้วยนะคะว่ามองว่ายังไง
คืออันนี้ที่ ไม่ได้ให้ตามการเมืองแต่ให้ดูบ้านเมืองมันจะเป็นยังไงเออ
ค่ะ อ่า
เพราะว่า เราดูว่ามัน คือปัญหามันรอข้างหน้าเต็มกันไปหมด
ค่ะ
มันไม่ใช่ความสำเร็จอะไรเลยในวันนี้
อ่าอ่า
แต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้น จุดสตาร์ทความหายนะครั้งใหม่
ใช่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 
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามาเดินทั้งสี่เรื่องที่ที่มันเป็นเรือธงที่รัฐบาลชุดเศรษฐาทวีสินวางเอาไว้เนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งมานี่จะเร็วกว่าคุณเศรษฐานะ
อืม
อืม
อย่างน้อยที่สุดคุณเศรษฐานี่อย่างที่บอกเมื่อวานคนไม่มีอารมณ์รักไม่มีอารมณ์เกลียด
อืม
เออ
ไม่ไม่มีอารมณ์อยู่หรือไม่อยู่ก็ไม่ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเศรษฐาไป ก็ไม่เสียดายอยู่ก็ไม่มีความรู้สึก
อืม
เป็นคนที่ชาวบ้าน หาชาวบ้านรักก็ไม่ใช่
อยู่ก็อยู่ไป
อยู่ก็อยู่ไปเกลียดก็ถึงขนาดเกลียดก็ไม่มี
จะไป เออไปก็ไม่อาวรณ์อะไร
เออก็ไม่รู้อะไรอะเหมือนเสาไฟอะ
อ่า ทีนี้คนที่ตามการเมืองก็คงงงนะคะคุณจตุพรว่า มีการวิเคราะห์กันแล้วนักวิเคราะห์เองก็รู้แล้วก็มองตรงกันเนี่ยนะคะว่าคุณเศรษฐาเองก็ไม่ได้มีอำนาจในการที่จะแต่งตั้งใครสักเท่าไหร่หรอกและการมาของคุณพิชิตเองเนี่ยก็อาจจะเป็นคนอื่นหรือเปล่าแล้วแล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้คุณคุณเศรษฐาออกด้วยแล้วคนที่สั่งให้คุณเศรษฐาออกเนี่ยก็มีอำนาจที่ไปผูกพันต่อทุกองค์กรสุดท้ายพอต้องเริ่มใหม่สรุปณวินาทีนี้คนที่จะมานั่งนายกรัฐมนตรีก็ยังเป็นคนของเพื่อไทยอยู่เพราะฉะนั้นก็จะเกิดคำถามว่าเอ๊ะแล้วการเมืองกำลังทำอะไรกันอยู่ต้องการอะไรกับฉากที่ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่
คือคือคุณเศรษฐาเนี่ย
ค่ะ
ถูกลงมือโดยคนพวกเดียวกันเองนะ
อืม
คือพูดได้ง่ายว่าพวกเดียวกันเองอะลงมือจนกระทั่งเรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่
คือไม่ต้องโทษคนอื่นเลย
ค่ะ
คือสนิมเกิดจากเนื้อในในตน ระเบิดเวลาถูกวางจากคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจ
อืม
และเมื่อเข้าไปในแดนนั้น ทีนี้เนี่ยนะครับที่น่าสนใจนะวันนี้มันไม่ใช่เรื่อง เป็นนารีขี่ม้าขาวคนที่สองเป็นนายกอายุน้อยที่สุด
อืม
ผมไปบอกออกทุกรายการเขาบอกว่า นารีขี่ม้าขาวแล้วไงเจออัศวินขี่ม้าขาวไปเก้าปี
เออ
อืม
แล้วแล้วไงแล้วไงนะครับบ้านเมืองมารอความเสียหายทั้งสิ้นน่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเนี่ยครับจะ หลังจากนี้ผมว่า ดูอารมณ์ของประชาชนซึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้มันไปเร็วมันไปเร็วและแรงมาก
อืม
อืม
นะครับเป็นแรงเหวี่ยงที่คาดไม่ถึง
ค่ะ
ผมเชื่อว่า หลังจากวันพรุ่งนี้ถ้าถ้าสำเร็จได้เป็นเนี่ย
ค่ะ
เราเองก็จะเห็นในนะครับ
ใช่ใช่
อืม
อารมณ์ของประชาชนอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะทีนี้ไอ้ที่เผื่อไว้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่คุณจตุพรมองเห็นใครเด่นเข้ามา
มันไม่ใช่ใครเด่นเข้ามาแหละปัญหาว่า
อ่า
คืออารมณ์ความรู้สึกทุกคนต่างก็เห็น
อืม
ว่ากรณีที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ค่ะ
คือผมเชื่อว่านักการเมืองที่นั่นนะ ต่างก็ไม่เห็นคุณสมบัติข้ออื่นใดนอกจากการเป็นลูกอดีตนายกทักษิณนะ
อืม
ใช่
นะครับท่วงทำนองอื่นๆทุกคนกังวลกันทั้งนั้นนะคนการเมืองทำไมจะไม่กังวลนะ
อืม
นะครับกรณีคุณเศรษฐาเนี่ยเขายังอธิบายถึงความสำเร็จเฉพาะตัวได้นะ
อืม
อืม
แต่ว่าเมื่อไม่มีอำนาจจริงแต่กรณีของคุณอุ๊งอิ๊งวันนี้เนี่ยมันแต่ละคนก็สุ่มเสี่ยง
แต่ว่าแต่ว่าสังคมไทยนี่ก็อย่าอย่าไปคิดว่าเป็นไพ่ใบสุดท้ายนะ
อืม อ๋อเหรอคะ
หมายความว่าถ้า ถ้าตระกูลทักษิณเขาให้อุ๊งอิ๊งเป็นได้เนี่ยเขายังเหลือไอ้โอ๊กอีกนะ
โอ้
คือแต่ละคนก็คือหมายความว่า
ค่ะ
คือการอ่านของกระดานนี้
ค่ะ
เออ
พออ่านเป็นแบบนี้ผมก็ยังแปลกใจเหมือนกันว่าประเมินอะไร ผิดหรือเปล่า
อื
อืม
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตาม
ม
นะครับก็ก็ดูกันไป
ค่ะ
เชื่ออย่างไรนะครับก็วันเวลาก็เป็นเครื่องพิสูจน์อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ให้รู้ว่านี่คือความเสียหายของบ้านเมือง
คือ ค่ะค่ะหลายคนวิเคราะห์ตรงกันว่า คุณหญิงเนี่ยก็คงจะไม่ยอมให้ลูกสาวมาเล่นเกมเสี่ยงนี้หรอกแต่ท้ายที่สุดแล้วก็มีการเปลี่ยนแล้วก็ในในการให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะมีบางเพจที่ไปตัดช่วงสัมภาษณ์หนึ่งที่นักข่าวถามว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็เสนอตัวเองขึ้นมาเป็นนายกใช่ไหมในที่ประชุมพรรคเพื่อไทยเธอก็ยอมรับว่าใช่ที่มันน่าจะมีอะไรที่ไปสร้างความมั่นใจให้กับทั้งผู้เป็นแม่แล้วก็ตัวของเธอเองไหมคะว่าในการมาครั้งนี้ของของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะไม่เป็นอย่างที่คุณจตุพรบอกหรอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นความขัดแย้งครั้งใหม่แล้วจะเร็วด้วยพ่อกระโดดมาช่วยก็ยิ่งเรียกแขกอะไรเงี้ย
คือความไม่มั่นใจต่างหากว่า ผลสอบของแพทยสภาออกเนี่ย
อืม
มันจะล่อนจ้อนนะ เรื่องการขัดพระบรมราชโองการ
ค่ะ
เรื่องการไม่ได้ป่วยจริงเนี่ย
อืม
และจะได้เพิ่มคดีหนึ่งหนึ่งสองมาอีกหนึ่งคดีนะ
อ่า
และต้องกลับเข้าสู่เรือนจำ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คิดเป็นอื่นไม่ได้นะ
อืม
คือจะมีอำนาจสักเพียงใดก็ตามอะแต่ว่าความจริงย่อมเป็นความจริงวันยังค่ำว่าเรื่องนี้เนี่ย นะครับมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นผมว่าเรื่องนี้มันพามาบรรจบว่าอำนาจจะได้รับการคุ้มครองต่อไป ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ การคิดในลักษณะความรักตัวเอง นะครับมันจะลากให้พังทั้งกระดานเพราะผมเชื่อว่าถ้าบทจะต้องถูกขังกันจริงๆนั้นผมไม่เชื่อว่าเขาจะอยู่
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็จะลาก นะครับให้รัฐบาลภายใต้การนำของคุณอุ๊งอิ๊งต้องมีอันเป็นไปเข้าไปด้วย คือถ้าอีกไพ่อีกใบจากแพทยสภาเนี่ยตีเข้าปปชเนี่ย ก็นับวันได้มันจะเหลืออะไรแล้ว
อืม
นะครับแม้ว่ายังจะต้องมีกระบวนการใช้ระยะเวลาแต่ความชอบธรรมมันสูญสิ้น
อืม
นะครับก็ให้ดูผมว่ามันมีหลากหลายปม
ค่ะ
นะครับนอกเหนือจาก การลากเข้าสู่ บ่วงมรณะเนี่ย
อืม
นะครับหรือเข้าเขต killing zone เนี่ย แต่ว่าเป็นการเล่นที่ เราเองก็ไม่รู้คิดอะไรกันนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าประชาชน
อืม
ซึ่งที่ไม่ชอบอดีตนายกทักษิณอยู่แล้วและที่เคยชอบเป็นจำนวนมาก
อืม
เมื่อมีคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาในลักษณะแบบนี้เนี่ย
อืม
มันจะไปผสมกัน นะครับ
อืม
ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร
ค่ะ
นะครับใครคิดว่านี่คือความสำเร็จไปฉลองก็หาความสำราญตามสบาย
อืม
แต่ว่านี่คือความอเนจอนาถ
ค่ะ
ดูสีหน้าพรรคร่วมวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครมีอารมณ์ฉลองอะไรเลย
อืม
อืม
นะครับหม่นหมองกันเสียด้วยซ้ำยิ้มแบบขัดเสียไม่ได้
อืม
อืม